กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา สุ่มแพ็คสเปนนะครับ แจกสุ่มแพ็คสเปนทีมผมตอนนี้ก็ขาดกองหลังกับประตูนะครับ ตอนนี้ต้องการแค่ Puyol กับ Casillas ครับ ผมมีอยู่ 2,700 ทองนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ไหมนะครับ วันนี้ ตัวที่ผมตามล่าก็คือ Puyol ครับ ต้องการกองหลังมากเลยครับตอนนี้ ถ้าได้ Casillas ก็ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะลองสูตรดูนะครับ สูตรที่ว่าก็คือสูตร3เอ้ย213นะครับ เรา นี่แพ็คนี้ผมก็หมดหลายบาทอยู่นะครับ ได้2ตัวนะครับ ส่วนแพ็คนี้จะหมด กี่ทองนะครับ ส่วนเราคือ213นะครับ เราต้องดูประวัติชาบี้ก่อนนะครับ ดูประวัติชาบี้2ครั้งนะครับ แล้วก็ดู Puyol 1ครั้งนะครับ แล้วก็ส่วน Casillas เราดู3ครั้งนะครับ กดเข้าดู3ครั้งนะครับ ดูข้อมูลเสร็จแล้วก็ เรา ไปหลอกล่อเขาก่อนนะครับ หลอกล่อกด cancel แล้วก็ไปเปิดแพ็คอื่นนะครับ กด cancel 3ครั้งนะครับ แล้วก็ ลองชัวร์ๆเปิดหลอกล่อให้แบบหลอก1 step double touch อย่างนี้ครับ โอ้โห เกลือล้วนนะครับแพ็คนี้ แล้วเราไปเปิดกันต่อเลยครับ อัน 900 จัดไปครับ มาดูกันว่าจะได้ไหมครับ 900 ทองดอกแรก ยังไง โอ้โห แสบแบบนี้ ชัว Casillas Puyol Casillas Puyol กล้ามผมแน่นแล้วนะครับผมนะ Puyol โอ้โห ชาบี้เบอร์8แต่ก็ดีนะครับ ชาบี้นะครับสวยเลยครับ โอ้โห นี่โอ้โหลูกนี้ โอ้โห ยกบอลสวย โอ้โห โคตรหล่อเลยชาบี้ นี่ดอกแรกเองนะครับ โอ้โห โอ้โห ตัวแรกเลยพี่ชาบี้ โอ้โห โคตรสวย ล็อกไว้ก่อนครับ โอเคครับ วันนี้ก็ได้สูตรแล้วนะครับ ลองไปใช้กันได้นะครับ โอเคนะครับ